สวัสดีครับ พบกับ King IT พี่ๆเคยเจอปัญหาข้อจำกัดของสาย LAN ที่ใช้กับกล้อง IP ที่ใช้ได้ไม่เกิน 100 เมตรไหมครับ แต่ปัญหานั้นจะหมดไป โดยปกติ PoE ทั่วไปจะมีข้อจำกัดทางสาย LAN ได้ไม่เกิน 100 เมตร เราจะแก้ปัญหาโดยการใช้ PoE Extender ซึ่งจะเพิ่มระยะทางได้ไกลถึง 200 เมตร โดยขั้นตอนการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เรา DIP switch ตามตารางการใช้งานด้านหลังง่ายๆแค่นี้เองครับ จบปัญหาข้อจำกัดทางสาย LAN ด้วย Edimax ES 1008P V2 แถมเพิ่มระยะทางบวกกับจ่ายไฟให้กับกล้องได้ถึง 200 เมตร สบายๆ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line King IT Facebook King IT หรือโทร 024190555 ตลอด 24 ชั่วโมง และศูนย์บริการทั่วประเทศพร้อมให้บริการครับ